สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยายจะพาชมบอนสีนอกตู้อีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ <laughs> บอนสีใบแดงๆ ตอนนี้กำลังงามสะพรั่งค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมระยะหนึ่งแล้วเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ เขาชื่อว่าพระยาฟ้ารั่ว เป็นบอนที่แผลงออกมาจากบอนตระกูลหนุมานเนาะ ตอนนี้เขาใบใหญ่สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ลักษณะของใบเขาจะเป็นบอนใบยาว หูแหวกลึกถึงสะดือ พื้นใบจะเป็นสีแดงแล้วก็มีหนุนเม็ดทรายสีขาวเขียวเข้ามาในพื้นใบ ความพิเศษของเขาจะแตกต่างจากชนิดอื่นแบบนี้ค่ะ หนุนเม็ดทรายสีขาวและสีเขียวเข้ามาบนพื้นใบสวยงามมากเลยค่ะ เส้นและกระดูกสะดือเป็นสีแดงค่ะ ใบเขาจะมีความแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ บอนชนิดนี้ไม่ต้องเลี้ยงในตู้เลยค่ะ ด้านหลังของใบเส้นเขาจะเป็นสีขาวค่ะ ก้านใบจะเป็นสีดำนะคะ เป็นบอนที่สูงค่ะ เลี้ยงทนโตดี ไม่ต้องเลี้ยงในตู้ อยู่ข้างนอกก็โตได้สะพรั่งเหมือนกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นบอนสีแดงอีกเหมือนกัน ต้นนี้เขามีชื่อว่าง้าวกวนอูค่ะ กวนอูนี่เขาจะมีสองชนิดนะคะ มีกวนอูธรรมดากับง้าวกวนอู ถ้าง้าวกวนอูนี่เขาจะมีความใบยาวแล้วก็ปลายเขาจะแหลมค่ะ ใบเขาจะยาวมาก ปลายแหลมออกมาอย่างนี้ เส้นและกระดูกนี่เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ หูแหวกลึกถึงสะดือ หูแหวกเสมอสะดือเลยนะคะ ปลายใบจะยาว พื้นใบสีแดงเข้ม แล้วก็เหมือนจะมีจุดอยู่บนพื้นใบค่ะ จุดสีแดงเข้มเป็นเม็ดกระจายอยู่ตามพื้นใบ ข้างๆกันนี้กำลังสะพรั่งอีกเหมือนกันค่ะ สีแดงดีมากเลยค่ะ ต้นนี้เขามีชื่อว่านางพลิ้วค่ะ ยายได้เข้ามาในนามนางพลิ้ว เขาจะคล้ายๆกับกวนอูเนาะ แต่ใบเขาจะมีความพลิ้วนะคะเนี่ย สวยค่ะ สวยงามมาก แดงแจ่มสดใสเลยค่ะ หน้าใบเขาก็จะมีความมันวาวนะคะ ใบค่อนข้างหน้าใบค่อนข้างจะกว้างค่ะเพื่อนๆแล้วก็ขอบใบมีความพลิ้ว ด้านหลังของใบเส้นก็จะเป็นสีขาวค่ะ ก้านใบจะเป็นสีก้านบัวค่ะสีชมพู อมน้ำตาลค่ะ กอนี้ยายได้มาในนามกวนอูค่ะ กวนอูนี่ใบเขาจะไม่ยาวนะคะไม่เหมือนง้าวกวนอูเนาะ ลักษณะของเขาก็ใบพื้นใบสีแดงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆหน้าใบก็จะ เป็นสีแดงเส้นและกระดูกก็จะเป็นสีแดง หูแหวกลึกถึงสะดือแหวก เสมอสะดือ ขอบใบเป็นสีเขียว ในหน้าใบเขาจะมี ลายสีเขียวๆเข้ามาในพื้นใบนิดหน่อยค่ะ ก้านใบจะเป็นสีสายบัว อมแดงอมเขียวนิดๆค่ะอันเนี้ย ยายได้เข้ามา ในนาม กวนอูค่ะ อีกกอหนึ่งค่ะ กำลังสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆกอนี้ เป็นบอนที่สวยงามมากเขามีชื่อว่าตะละแม่กุสุมาค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะเพื่อนๆใบเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วพอหมดฝน ตอนเลี้ยงฝนตกทีๆนั่น เหมือนจะสำลักน้ำค่ะเพื่อนๆ <laughs> ใบไม่ค่อยโตพอหมดฝนสีสันใบเริ่มโตสีสันเริ่มมาค่ะ ใบใหญ่นะคะใหญ่เท่าฝ่ามือยายเลย หน้าใบเป็นสีชมพูสวยเส้นและกระดูกสะดือเป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ ขอบใบนี่จะออกมาเป็นสีเขียวอมดำค่ะ ตัดกับหน้าใบสีชมพูสวยงามมากเลยค่ะ หูแหวกลึกถึงสะดือ แล้วก็ ตรงหูเขานี่มีเอกลักษณ์ค่ะ มีความพลิ้วหูไม่ได้แหวกฉีกกว้างเสมอสะดือนะคะ แล้วก็หูก็ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันค่ะ ดูความพลิ้วของหูและสีที่ไล่ออกมาจากพื้นใบนะคะสวยงามมาก นี่คือบอนสีแดงเริ่มโชว์สีสันและลวดลายออกมาสวยงามเต็มที่แล้วค่ะ ได้ชมความสวยของเขาแล้วชื่นใจเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้สวัสดีค่ะ